สวัสดีครับชาว ThaiMyth ขอประกาศตรงนี้เลยว่า ไทยไม่ขู่พร่ำเพรื่อ แต่จะลงมือทันทีเมื่อหลักฐานครบ ครั้งนี้เราไม่ได้พิมพ์โวยในโซเชียล เราพาทูตทหารกัมพูชา มานั่งฟังความจริงต่อหน้าทูตทหารอีก สี่สิบหก ประเทศ ผลปรากฏว่า นั่งใบ้แดกเงียบสนิทไม่เห็นเก่งเหมือนในโซเชียลเลย เรื่องเริ่มที่เนิน สี่แปดหนึ่ง ชายแดนไทยกัมพูชา ทหารไทย สาม นายเหยียบกับระเบิดสังหารบุคคล ที่เพิ่งฝังในฝั่งไทย ผิดทั้ง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และอนุสัญญาออตตาวา แบบเถียงไม่ได้ กองทัพไทย รวบรวมหลักฐานครบทุกชิ้น เชิญทูตทหารจากสหรัฐอเมริกา จีน รัสเซีย ญี่ปุ่น อินเดีย และอาเซียน มาดูภาพชัดระดับ โฟร์ เค ให้เห็นกับตา ดาวที่เคยเด่น คือพลจัตวาฮอมคิม ทูตทหารกัมพูชา คนที่พิมพ์เก่งในเน็ต พอเจอของจริง กลับเงียบ ไม่ถามไม่เถียง เหมือนปิดไมค์ฝ่ายไทยย้ำชัดว่าเราไม่เริ่มก่อน แต่ถ้ามีใครละเมิด เราพร้อมตอบโต้อย่างถูกกติกา ทูตแต่ละประเทศพยักหน้ารับไม่มีใครค้าน เพื่อนๆ คิดอย่างไร หลักฐานชัดขนาดนี้ ถ้าไทยยังเงียบ โลกจะมองเราแบบไหน ถ้าเห็นด้วยว่าต้องส่งเสียง กดไลค์ กดแชร์ แล้วพิมพ์หมัดไทยหนักจริง ให้ดังก้องชายแดน แล้วเจอกันคลิปหน้า ไทยมิธจะมาอัปเดตว่าหมัดต่อไปของไทยคืออะไรครับ